ก่อนเบิ่นคิดนี่ก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ in, ที่สำคัญก็คือกดซุปเปอร์แต้นะให้แน่เด้อทุกคน Hi everything everyone <world. S 1> everything sick c a b e l today tonight สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื้อนี้กับวันเสา,นา,นาร์รนะนิต้าบริจรงเฮียนเด็กหากันนิตากับชาตทัวร์แล้วก็สิพาไปหลี่ยวรอบรอ ตัวเมืองปักเซ่นะก่อนที่ไปครับกลับไปให้ปรับสักหน่อยก่อนแล้วก็พานิต้าไปเซเว่นนำนะทุกคนที่สําคัญเหมือนเฮ็กเขาจะพาเลาะทัวร์ไปกินเปอร์ไปเซเว่นเซเว่นหลายอย่างไปซื้อของมากินแรงน้ำน้ำแมนซื้อมากินแรงน้ำที่สําคัญเหมือนเดกกับประว่ัติขาววัชการประมาณวันวันจันทร์หรือวันพานเนี่ยนทุกคนกับยังโมเด็งใจลองสองมื้อนี่ยแหละที่สำคัญเหมือนเด็กสิไปเลาอซื้อของฝากของตอดกับบ้านในนึ่งเห็นไหมทุกคน นะครับชิเป็ปอาศิเป้บุ๊กของคับซีบุบ๊กของอกโยกยนะครับบุ๊กของอลิตาเนาะนิดหนึ่งนะทุกคนตอนนี้ฮา้กไปบกำลังออกมาจากบ้านเพราะว่าทางออกมาจากบ้านเนี่ยมีแต่นะ<า>ขีดตรมีแต่ขุนนะเจ้าาก็เกริไมบรยากาารถนี่ออกมาบางคนอาจสิถามว่าเจ้าขา้ขึ้นบนไปใส่ไปหันไปนีรถยน้์ทุนทางเนี่ยนะทุกคนตอนะนี้ตอนนี้ฮากกำลังจะอ,ออกไปนี่นี่จา้าค่ะ ทำแบบพุงในหนึ่งนิดหนึ่งนะสวยนี่ถนนคนทาง,ทางมันิฝนโบบตกนะทุกคนปะไปนํำการทุกคนฮะแ <Okay. S 1> ป้งสีฟัน <Okay. S 1> บ่พิม์แล้วจากนี่ไปบ้านเช้าหน่อยกับประมาณสิบหาลากักนะทุกคนป้าเซ้าหน่อย<ม>ได้ได้ได้ป้าเซ้าหน่อยก่อนแล้วก็จงไปหากินข้าวกินน้ำแล้วพาหนตาไปเซเวน่นแล้วก็ซื้อผ้าเลาะทุกอย่างแหละ okay. นะตอนนี้ฮะก็เข้ามากวงเวียนปักเซน,เนะกระสิขำขวมทาครัวปักเซแลนี่ทุกคนเนี่ยอันน,น,นี้ก็คือโรงแรมเกนจัปสักฝั่งคูนฮนะโบมานไปาานว่าพันดาว ท่าขวัวปักเซ่เบิ่งเนาะขวัวขับไ่น้ำโคงปักเซ่เนาะแต่ยาวกว่างกันน <จะ S 1> ทุกคนคกเติดดงดีนังดีดีฟังคูกนก็คือพูสลาวเนาะทุกคนเสภาพขัว<ส>ปักเซ่เนาะทุกคนแต่ยาวพูดก,กับกิโลเหมนะนี่เป็นาวะยาวเติรน้ำโค้งกน็น้ำก็ึ้น ขึ้นใช่ป่ะนี่อยู่ข้างบนภูเขาหรือภูสล่าวนะทุกคนนะเป็นวัดที่ซักซิดแห่งหนึ่งของปักเซ่เกคราวก็เคยเข้าไปเคยขึ้นไปกับสักราปูซาเนอะเี่นเด่นมีพระองค์ใหญ่น้ำคง น้ำเขาขึ้น้วทุกคนในไต้หมันอย่าชี้นะถ้าชี้จบเอาขื้นไปเด็กกุนแล้วก็ปีกนะเด็กเทียเท่ยเบสบ้านผัวเด็กบ้านสาวหน่อยเนาะแฟ็นคำสีไปหัาเงินก็พาไปหล่อสายรอติดตามนะทุกคนเบสจะบอกเยอะมาเลยอาจะบังจะบัง สบายดีเรืองงามกว่านองเนาะวัสซานสวัอนีฮัลโหลฮัลโในป่าค่ะเคทเองวะเ็ดเองจ้านิตาสีถือกล้องหรือว่าสี่ถือกล้องถ้าบัถือกล้องจะการลังนังลังหลงจ้ะบิทศไยถือกล้องไม่ละก็จับไม่ละถ่ายดิอเปิดเนเปิดในคนนงคุณได้อือคยเปิดโปรตนเปิดซี่เปิดเ เล็กๆพันก็ใส่ก็ได้ใส่ก็ใส่่ได้มีแต่ได้ล้วมันสิเกียนมันจะไ่่ใสซเว่นเซเว่นเพื่นว่าันนั้นหเป็นยังท่านสิพาเพื่อนไปเซเว่นอียจักหน่อแเพื่นก็ให้ได้ห้อม่แต่ห้เพื่นนี่ยาวยังมีแต่ให้ถ้าไปเซเว่นนะเนาะถึงงามแล้วเขาเอยูหันใดเจ้าอยากกินหันนกมขอหันแกมอก็ได้ขอนแก้คอเระ ออกเดินทางนะทุกคน,ไ,นไปทุกคนมื้อนี้เฮาสิพาเจ๊ขาวไปกินฟเฟอเพิ่นอุตส่าห์มหาหาบ,บกักไก่เนาะทุกคนเป็นไก่ไก่ไก่ไแล้ววันยากไปบนหนังยางรอยัดเม่เฮาเสียเสียลายเงินเฮาต้องหางอยู่นี่เดี๋ยวมันมันเป็นจะเป็นดานเนาะทุกคนนอนดีดาเพราะว่าเฮาขาวไปเฮาก็สิได้เสีย9,000มาอีก9,000ผ่านพุ่ยไปทปดับซื้อนักเสี่ยงคนเลยเมนวันนี้ท้ายคลิปที่สามนะฮะฮัลโหลเจ๊ บอกขั้นขั้นยอดวิวขึ้นวิวละหาผ่นหรือว่าหกผ่นขึ้นไปนี่ประมาณสามหาหกขีดกับผ่านไะไอซีบะเมื่อปักเซ่เ้อทุกคนปักเซ่ประมาณันที่สายสุเรือใครอยากมาหลินหรือว่าเที่ยวปักเซ่กับทั่วไปมันพอบกันหมดสวัสดีครับโบโบนี่ทุกคนมาหลายได้สิ่งนี่นี่จะเบิ่งนบอลของเด่นนะมีเบิร์ดโดดสิงโดดแตงโดดอุ้ยคอชีบอะ ปุ่นป้าเบื่องหันหัสัตว์มุงเป่าทิ้เขามายังน้งมืแดงเนาะหัยงข้าไปชีบอเตอนแดงตอนแดงเิใหญ่มแมนอีกเดือนหน้าตงเ้ใใหญ่เด้นี่ขนาดยังไลยมือพ้ดยังยังอย่างอีกเลยนี่จิ้งขาหุ่นบอกโซนนี้จะเป็นโซนสัตว์มุงเป่าโซนนา่งหนาจะเป็นโซนอาหารจ้าแมนมันจะเป็นแบบ เป็นเต็นเป็นเต็นนะเจ้าขาวกระายหารเฟอร์ทุวันเลยเนี่ยมึงในเรื่ออาหานเฟอร์น่ะมันกรายเลยวนี่ยเนี่เถอะดุมผมมันจะอยู่เบื้องสายมือเด้วยกระจายอาหานตำบ่อันนี้ซอนอาหารบ่โอุ้มสออาหารซ้ำซึ่งอะอางวันแรงนะเขามาขายเนาะมือเขากำลังกำลังลงกำลังจัดแจงหานนั่นแหละเขาบอกเขากำลังเอาลงบางบ้านนี่เขาเขามาเดินออกกำลังกอกกำลังกายได้อยู่งามยิ่งน้อแจมของ ไมหันทำมาิคะแม่หันออร่าจั้น้อเจปจอดไห่จอดที่ซื้อมือไรห้อเท่าไรค่ะหาพัดไงหาผัดนี่มากินเพอรอกไก่นี่กินเพลแป๊บเดียวกับแซวนบ่ปะ วานิตาอุ้ยกระป๋าใหม่ให้เธอสวยจิตสวยใจเนาะมื่อี้บเอๆเนาะมื่อกี้เนาะปิดนะบอสยางลองมุกพิธามือนะเจียงอย่เออยางอยู่ใครจะกินอยู่มื่อกี้พิธามากินเธอแซ่บมาพวปั๊เนาะเขากยังบุกเคยพิธามากเคยมากินจักเธออย่างนี้แบบพวกเพิงพวกอลิต้าบอกว่าอาหารนี่แซ่บ ดิแซบชมสืบบอลลิมโผงนะทุกคนโอ้คนกำลังกินหลายดยเด้ออัน,นใหญ่ๆนะรายการสินดาสนะนะเออคิดเฟิร์ซ่าเฟิร์ส,รส,สามอันลวกสิ้นซุกๆให้ครับเด้อเอาเ,เอาป๊ปซี่เด้อเป็นไดซ์าวสบายดีเื้อเด้อ ฝักเนื้อฝักเกล็ดฝักเนื้อผักตวลนะจัหน่อยเฟิร์มมานะทุกคนมานแล้วทุกคนเฟิร์มปักเซเฟิร์มปักเซมาเรีวจ้านี่จ้าเพิ่นหิวนะหิวแห้งบอกว่าจะเมนซ่าเพิ่นว่าไปซีนี่จังนายสิบปรุงถั่วจะถั่วสมัยก่อนในี่ยถั่วตาไก่ทุกคนถั่วตาไก่ตาใจตัวนี้บ่มีทองงอเออมีตัวนี้มีนะตัวนี้บ่มีทองงอ ซิงนักสติกินมเนือปงนี่สน่อยปงแบบนี้นะเบอร์ปักสีสน่ห์เป็นคำสีบานฮีนสองนี่องฝากลายรอบแผลฝากลายรอบฝากลายรอบอ่ะตักปงเป็นแตแซบนะทุกคนนี่เขาจะมีอันนี่ห้ในทุกคนมีเจลใคล้าวจิ คราคล้ายๆเจวเจลไอสินดานั่นแหละเอ้ยังมีกานเจวบัทีนครับุณ้ว้ิื้แหแบบหนึ่งกุุ้งแล้วนะเป็นผู้กับเป็นเมทูสมัยก่อนเมทูสมัยใหม่เขาจะใส่ซองนะทุกคนนี่เขาจะใส่ กรุงก่อนใสติกไม่นึ่งเกลือาวหมักใส่ในใส่หมักเป็นตาดใส่น้ำตาลครับเน็ตแบบนี้ทุกคนซอสเปิดปัาส่คุณอบกุนส้มบานอบเุนส้มบานใช่จะได้เกันาจะได้เป็นเช้อพืดอเป็นไทยน่มา คุณทำสีไม่มาเหรอไม่ได้มามันเป็นยังไงมันมจะจัดการยังไงต้องซิมก่อนนะจะบอก,กสอรสชาทานอร่อยแล้วก็จะบอกว่าอร่อยไม่อร่อยแล้วก็บอกแบเราก็จะไปนิดนึงสติจะทำอะไรก็ติอนะคะสติก็ไม่ชมนะคะถ้าชมก็ไม่ติอะไรประมาณนี้ อ่าเธอเธอไปไหนสิได้เหรอเ,อ,เอ่ยไย่นี่ด้ได้ยขอเบปซี่เด้อเอาสองหน่อยอปะทีสองอน,นี่งเดียว ให้มาก่อนมันมีหันเพิรลายห้าอยู่ทุกคนแม่ต่ทุกคนเลือดซาดแต่แม่เลือดจะมุ่งมงคนหมักมันมีเพอห์ฮันหนึ่งอยู่อันนี้นะบอดไปทางนั้นวิตาเคยขับขันนี้เหอไม่ติดขีขับไปทางในเลยครับ่ไปแล้วทุไม่เลือดอก้คนับรับ เเขาจะเพิ่สิ่งเปลือยมู่มากเขาใส่ปนเลยอลิตา้าพาไปกิน ดูน่าสาวเฮือยเงยเฮือยเงยกับโบคอไอยนี่อยากไปปะไอยางไปไหมยางนะไปซื้อพานิตาไปเซเว่นปักเซ่เนาะหลังจากมาหลังจากมาตะกินเผอเนาะเผอหั่นยังเกาะมาหน่อยเผอหั่นยัง เบิร์สเซ่ผ่นรังคัมนะครับกับมาที่เซเวนปากเซเนาะเอาสิพามาเบิ่งคนหลายหรือคนหน่อยนะทุกคนตอนนี้นี่ตายักเข่าแห้งเบิ่งกุดดนีน้ำคีโต้มแมนไปนำ้ำผลใส้เบิ่งนะทุกคนนี่ปะ <c oughs> <c oughs> เปิด,ปดมือท <c oughs> ้าอิดหรือมือที่สองเนี่ยรอเบิ่งนะปะ อาจารย์แบบคนหลายเนาะจะซิมฟีเผ็นวะคนสวยถามมาเป็นบบกเซฟ้าคนหลายแห้งนะทุกคนเซเว่นแบบเซิวะเซเจะเดากระเดียดคนติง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 ลิต้าอยากได้ยังง่ายเนาะอยู่นีน่เนาะง่ายกว่ายูเซโนอีกนะคนเนื้นอที่กว้างกว่า คนกันไล่ไหลเพร่ะอยังไรเนี่ยเอาพักว่าซื้อซื้อข้าอันนซื้อซื้อน้ำยังอันนี้ฮะฮะฟ้ากระดอกกระเดียบคนกับขอ,ของาขายกับมีไข่คายคือกันเลยนะทุกคนนี่คนต่อแถวในไซเบอร์ฟ้าเปิดมือมือที่สองเลยเบอที่หนึ่งมือที่สอง เอาอยัางเอาอยัางสะอาดคือบอเต็มเต็มเลยจ้าเต็มๆส,สุดๆเลยจา้ากดเลิศเ่ต้องย่านกดไปโลดโกดโลดเออเฮ็ดให้เพิ่นนีเฮ็ดให้เพิ่นนีเพราะว่าเพิ่นกาจักแนวได้นี่โอ้ยนเนาะไปอย่ามาเซเว่นซื้อยังแน่ซื้อยังแน่ซื้อยังแน่นไปเลือกก่อนของขายก็มีประมาณนี้นะทุกคนเพราะว่า เจ้ค้าต้องว่าตลอดเพราะว่าเขาเปิดเสียงเพลงเด็กสาวยัง่คเข่ายังเตะไปบันไดไปบันไดเออจบหนึงประมาณสามสี่สาวสามสิบแหละเลงโคเป็ปซี่บ้านเฮ้าอีกพาคนพาีเลไดเอา่งไดเ้าัลสเทใดอโลปังปลี่ยนเมื่อวันเนาะ ไม่อยากจะเมาไม่อยากจะเมาแหละนี่เอาอะไรเอาอ <Okay. S 1> ะไรไปกันนะเลือกของอยู่นะทุกคนแต่อยากขอกปประซิบบอกนะทุกคนนี่ใส่เบิร์มีไว้เนะอันนี้ผัดขา,ายแค่สิบสี่พันนะทุกคนแต่แอบดูนะจา้าแอบอยู่นะจา้า วกว่าฮักก็ว่าดังบไนน่ได้ได้แล้วได้แล้วปะ่ะน้าคนคนเปิดใหม่เดีย๋ยวคนกะเห่อเข้ามาเนาะคนกะเห่อเข้ามาเออนิต้าครัจัดเต็มเลยแหละเพราะว่าหมักเข่าเซเว่นเพิ่นบอกว่าสา,าวหยังเข่าห่อสลายเข่าห่อสลาย ป้ากระดอกเดียคนนะทุกคนเพือ่อจะว่าถึงลายแหงแบบต่อแถวในการจ่ายเงินเหมือนแจกฟรีเลยแซวยางแซวยางไปรุ่งหนาวดิ๋มันหนาวสบา,วายตส่รองเท้าป้ายยางได้เดลิตา้า,าอ่ะมีเงินแหละอ๋อนางมีเงินเนาะไม่ยอมถึง นี่นางต่อไม่หงออีกต่อแถวชดชดต้องชดชดเห็นบ่นว่าีต่อแถวอยู่ทีเห็นบ่นี่เลิฟอย่างนี้คนหลายแฮงอ่ะไปอีกอ่ะแบบเป็นน้องเขาเมืองกุ้งใหม่เนาะคนหลายเตะถ้าจะแจกฟรีเห็นบ่มว่ามันแจกฟรีเออคืออะไรได้อยู่ผมจะเป็นยูทูบเบอร์ดอกแม่นี่แหละเออ กัสิดีกัว,ค,กวคนเขามาตลอดเราทุกคนใส่เบิร์นี่นะกัะโดกัะเดียย่างมากคนเขามาตลอดแล้วเขามาแบบบกขาดซ้ายเนาะใส่เบิร์ด้านหน้านำเลยเพราะมันมีแฉงเพลงสิคะต้องเ,เอาตลอด <c oughs> ท่นานน่ะมันโบมีน่ะนะมันเป็นลิกาซิ์ดิค่อนข้างหนาพน,น,น,นกันนี้นาพนก็มีบูธแบบว่าพวกซาพวกเอ็มลอยพวกยังนี่แหละเพราะว่าหนึ่งที่สำคัญก็กกคือพวกคนมีหลายบูธแต่ใส่เบิ่งนี่ คนก็ไม่แล็กแบบว่าได้ขนอกขนอกขนออะไรประมาณนี้เ<ไ>ป<ด>็นยังได้สาวเป็นได้สาวได้ยังแน่ได้ยังแน่มาเบิ่งก่อนโซนนได้ยังแน่โอ้ยพเพิ่นเป็นแบบว,ว,ว่าเพิ่นมัวมวนในต้นเพิ่นมัววนในต้นในต้นแล้วเพิน่นฮอดปกติคันคันเพิม่มไปอย่างมาเซเว่นเพิ่นงอนตุปปป้มเป้ตุปป้มเป้แล้วก็เมื่อนะ้ำเมื่อนานเนาะ อุยสาวผอมแหงนะ้งเนาะไปะตอนนี้ครับไเดินการาฟจะได้กลับบ้านแล้วตลาดถ้าระซื้อ,อของหกเมื่อแรกพันสิบห้าเอเบิงอีกะยันทุกคนเบื่อนั้นะทุกคน เหมือนกันมากับแซนนอยแฟนขับสีขาบรถเดิไปแหวเหื่นขับสีแต่ว่าขับไปเลยแต่ว่าเพราะว่าขับสีเข่าไปเมือแรงขับเกษยรออกเมื่อเลยนะทุกคนซื้อยังแหว่เขาจะกินสองสองคนี่กตะปันดาหรือว่าจะไปทอดไข่ทอดเข่าไส่ไข่ให้เขาจะอีกรอบหนึ่งป่ะทุกคนกับประหยัดเงินเมาโมยเป็นไรของแพงๆเนาะอันนั้นนะ เปิดใหม่กบนาดสิบวกขนาดนั้นว่าัแขงไ้สิเห็ดวไานวนในเืที่สุแบบว่าทีค้าวเห็นมีนะเฮ้นทีค้าวขายมีเจ่สิบสามพันองพนยูนิตเก้าพันขนาดข้างนอกกับไรครบรอง่เมีเออแล้วแล้วก็มาถึงบ้านแล้วทุกคนนิตาทำลิตอีกแล้ว บอกย,ย่อมไม่ได้อยากไปเซเว่นเพื่นฮะ<ม>บอกว่าเป๊ปซี่ซื้อข้างนอกก็ได้เ<ม>พร่ะว่ามันแซ่บอยู่พูกแล้วจักสิเทียงเพื่น,นได้ใดเงนินขึ้นแม่ท่าใด<ห>ขึ้นท่าใดมัดท่าใดมัดท่าใดเขาให้เด็กเขาเซเว<ม>่นสวยรวยแล้วก็สวยเวอร์ไม่รวเจ้าค้าหออ้หองบกโรคไม่ได้อยู่หรด้ แต่ในเท่งยังมีอยู่แต่ว่าสศราหน่อยเพิ่นกันเพิ่นเป็นยูทูบเบอร์ใหม่เพิ่นกระตุ้นเต้นๆเฮ็ดยังยังบ่หวั่นใจนะเวลาลงไปนักใหม่นักใหม่กิ๊ทอดเข่าเนาะเฮ็ดทอดเข่าหรือเฮ็ดปผสมก่อนคเอาเคผสมนะเอาไปซีเปอร์ล้างผสมก่อนก็ซะนะทุกคน กลับมาหอดเพื่อนหอดซานแล้วก็ไปหลอกบ่ได้หลอกใส่หลายนะทุกคนเพราะว่าแขมขอคออกไรยังบ่ได้ไปหลอกเพราะว่าเอาไปกลัมันกังเวินหน้อยนึ่งอ่ะแหละไปแต่วินโพดกัน mm hmm. นะทุกคนเกยฮิปเพื่นกาได้ของ mm hmm. ตามใจเพื่นกาลมดีน้อยหนึ่งมันบ่ได้ไปซื้อไแล้วเนาะมาฮิปฮ mm ิปเจ้าอยหายเพื่อนห้เอิญเพื่อนซื้อฮิปเจ๋อ ่าซือฮนะิตโปนอะ่ะฮิตจ่อยเนาะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อทุกคนติดตามดิคลิปหน้าว่าเ้าสิไปใส่จังใดนะเพราะว่ารอ c ซีโอตื่นกับพญาม,มุตื่นช่วงนี้พันนอนนอนนอน,นอนแซดนะเพราะเอิญนอนแซ่ดนะบ๊ายบายสบายดี